สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ รีวิว Dungeon and Dragon อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่ในเซต เป็นกล่อง Essential Kit นั่นเองนะครับ Essential Kit คือเหมือนกล่องเริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นเล่น Dungeon and Dragon นั่นเองนะครับ นี่เหมือนกล่องมันเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องหนาๆเลยนะใหญ่มากเดี๋ยวภายนอกก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ ทางข้างเขียน Essential Kit นะด้านหน้าก็เหมือนกันนะ Dungeon and Dragon ทุกอย่าง everything you need ทุกอย่างที่คุณจะเป็นสำหรับการสร้างตัวละคร แล้วก็การเริ่มผจญภัยใหม่ นะครับ เป็นเกม role play ยอดเยี่ยม Dungeons Dragon นั่นเองนะสำหรับ 2-6 คนนั่นเองนะครับ เล่นเหมาะกับอายุ 12 ปีขึ้นไป Dungeons and Dragon Essential Kit ด้านหลัง ก็จะมีบอกนะครับนี่ มีบอกแล้วบ้างมีให้นี่ปึ๊บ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  ในด้านหลัง ก็เดี๋ยว เรามาแกะดูเลยกันนะ ชึบอันนี้ผมแกะไปแล้วนะในระดับคือก็คือแกะออกมาไว้แล้วนะ นี่ปึ๊บ เดี๋ยวดูอย่างแรกที่แนะนำหมดแล้วกันนะ ต้องแนะนำหนังสือ2เล่มก่อนนะครับ อย่างแรกมันจะให้หนังสือมาทั้งหมด2เล่มนะก็คือ กฎนะครับ Rulebook Essential Kit Rulebook นะเป็นหนังสือกฎ พื้นฐานสำหรับการเล่น Dungeons Dragon อ่านเล่มนี้เล่นเป็นแน่นอนเล่นได้เลยนะครับทันทีนะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มหนังสือการผจญภัย Dragon of Ice Star Peak ตั้งไว้อย่างเงี้ยปึ๊บนี่นะครับ มีทั้งหมด2เล่มนะ ก็อ่านกฎก่อนนะ แล้วก็มา เป็นหนังสือ Adventure ตัวกฎเนี่ย ก็มีกฎครบเลยนะครับ มีกฎการสร้างตัวละครพื้นฐานในเบื้องต้น เดี๋ยวดูสารบัญท่านได้กันนะ นี่ปึ๊บ ก็มีตั้งแต่เนี่ย step ขั้นหนึ่งนะครับ การสร้างตัวละครเนี่ย chapter 1นะ การเลือกการ step วิธีกับขั้นตอนการสร้างตัวละครเนี่ย เรื่องเลเวลแล้วก็เรื่องเผ่า class ก็คืออาชีพนะแล้วก็เผ่าก็คือ เผ่าพันธุ์ของตัวละครที่เราจะเลือกเล่นนะครับ แล้วก็เรื่องของ background นี่คือ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากนักเรียนแล้วก็จะไม่แปลไทยนะ ก็ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่า คำมันใช้ง่ายครับอ่านง่าย ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่ว่าผมก็สามารถที่จะอ่านเข้าใจได้นะ อ่านใน chapter 1การสร้างตัวละครมันก็จะบอกรายละเอียด ครบ ถือว่าครบแล้วนะครับ แบบอ่านจบเนี่ยคือเราสร้างตัวละครเป็นได้เลยนะครับ แต่ในเนี้ยมันจะมีคลาสให้น้อยนะ มันจะมี เผ่าพันธุ์เนี่ยมันจะมีมันเลือกมันบอกเลย มันก็จะมีเผ่าอะไรบ้าง มันจะมีเผ่าให้นิดระดับหนึ่งนะ มีเนี่ย race เนี่ย มี dwarf เผ่าคนแคระนะ dwarf แล้วก็เอลฟ์เนี่ยครับเอลฟ์เนี่ย มันก็จะบอกว่า เนี่ย dwarf เนี่ยเอา dwarf ก่อน dwarf เนี่ยมี hill dwarf นะครับ hill dwarf แบบ dwarf ภูเขา dwarf ภูเขาเนี่ย mountain อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เอลเนี่ยมันก็คือจะมีบอกเผ่าพันธุ์นะ wood elf ครับเอลป่านะ high elf เอลระดับสูงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีบอก halfling คือมีบอกเบื้องต้นนะครับ จะมีให้ประมาณสองสามนิดนิดหน่อยนะแบบ ถือว่าแบบเอาไว้พอเล่นได้นะสร้างตัวละครได้ แต่ถ้าแบบอยากรู้เยอะก็คงต้องไป Player Handbook นะสำหรับการสร้างตัวละครดิ มี Halfling มีอะไรบ้าง Human Halfling มีอะไรบ้างมี Lightfoot มีเนี่ยนะ มันมีบอกหมดเลยนะ Human ก็มี Human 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 เนี่ยไม่มีแยกเท่าไหร่ Human ก็คือมนุษย์มนุษย์ก็คือมนุษย์ทั้งหมดนะ แล้วก็มาถึงเลือกคลาส เนี่ยในนี้คืออาชีพจะมีให้ทั้งหมดเนี่ยมี bard เดี๋ยวเปิดสารบัญให้ดูก่อน มี bard นะครับจะมีอาชีพอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่มีห้าอาชีพนะ ถือว่าน้อยแต่ว่าเพราะใน Dungeons Dragon เนี่ยมีคลาสเยอะมากนะแต่มีให้เบื้องต้นคือมี bard นักดนตรี cleric ก็คือพวก ใช้คำว่าอะไรนะนักบวชนะ cleric จะบอกนักบวชก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะไม่รู้ว่าจะไทยคำว่าอะไร fighter นักสู้นะ rogue พวกอันธพาลพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ wizard พ่อมดนะ เสียดายที่ไม่มี paladin นะผมแอบเสียดายเพราะว่าใน starter set เนี่ย มันมี preset ของ paladin ใช่ไหมแต่พอมาเล่นเนี้ยมันไม่มีกฎของ paladin ทั้งนั้น ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะแต่มีเป็น bard แทน อาจจะเพราะว่า paladin อาจจะเป็นอาชีพที่มีความซับซ้อนในระดับหนึ่งนะผมเลยคิดว่าเขาอาจจะไม่เอามา มันก็จะมีบอกตั้งแต่แบบหมดเลยนะครับ เรียกว่าเราขึ้นเราเล่นคลาสนี้ตอนเราเลเวล3เราจะได้เลือกสาย มันอาจจะไม่ครบครันขนาดนั้นแบบอย่างเช่น fighter อาจจะมีให้เลือกจริงๆอาจจะมีแค่6สาย แต่เดี๋ยวนี้อาจจะมีให้ทั้งหมดแค่3สาย2สายเท่านั้นนะแบบไว้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะแต่ถามว่า เล่นได้ไหมเล่นได้แบบไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เนี่ยกฎการสร้างตัวละครแล้วก็ มีเรื่อง combat เรื่อง spell เรื่อง item เนี่ยพวกนี้นะ ราคาของราคาขนาดตัวละครพวกเนี้ยมีบอกหมดเลยนะการดู stat spell จอมเวทเนี่ย Essential Rulebook คือมันบอกจนถึงตัวละครเลเวล6เลยนะครับ คือมันบอกวิธีการสร้างตัวละครวิธีการอัปเกรดตัวละครเนี่ยจนถึงเลเวล6นะเลเวล6เท่านั้นนะสำหรับ Essential Kit ตัวละคร Dungeons Dragon เนี่ยสูงสุดอยู่ที่เลเวล20นะแต่นี้มีถึงเลเวล6ก็ถามว่าพอไหมก็ สำหรับ Dragon of Ice Peak นี้ก็เล่นถึงได้แค่ประมาณเลเวล6หรือ7นั่นแหละครับน่าอาจจะไปถึง7ถ้าทำครบทุก quest Quest คืออะไร Dragon of Ice Spire Peak นะครับ เป็น Adventure แบบ Sandbox นะก็คือเป็นเลือก quest มันจะให้เราเลือกภารกิจ เป็นเรื่องเลือกภารกิจนะ ปึ๊บอย่างก็จะมีบอกภารกิจนะครับ ภารกิจแล้วเราก็เลือกภารกิจเหมือนผู้เล่นเราเนี่ยเลือกไปทำภารกิจอะไรเนี่ยแล้วก็เปิดไปที่นี้ เปิดไปที่นี้เปิดไปที่นี้เนี่ยไปทำที่ไหนครับอยากไปทำ quest ที่ไหน quest อะไรเนี่ยไปเป็นแบบ sandbox ก็เลือกไปทำได้นะครับ ถ้าเลือกย่อมันเบื้องต้นก็คือ หมู่บ้านพาดาลินเนี่ย พาดาลินนะครับ มีมังกรเนี่ยมังกรขาวนะ ไม่บอกชื่ออะไรกันนะไม่มีชื่อบอกด้วยมังกรขาวตัวนี้เนี่ย มันหนีออกมาจากบ้านเกิดมัน แล้วก็มาอยู่แถวเมืองพาดาลินนะทำให้เกิดปัญหามากมายนะ ก็เลยเราต้องไปคอยแก้ปัญหาพวกนี้นั่นเองนะ ประมาณนี้เรื่องย่อ เดี๋ยวสรุปเลยเนี่ย ข้างในก็จะมีนี่นะครับ มีแนะนำนะแบบเนี่ย Learn to play นะ Starter Set Essential Kit แล้วก็ ของที่จำเป็นสำหรับการสร้างเรื่องของคุณ develop your story DM player แล้วก็ monster นะ อันนี้ ก็จะมีแนะนำต่างๆนะครับ จาก community ข้างในก็จะมี map ให้หนึ่งแผ่นนะครับ มีสองหน้า หน้าแรกคือ หมู่บ้านพาดาลินจุดเริ่มต้นของเรานี่เองนะครับ นี่ ก็จะมีบอกนะมีอะไรเราสามารถโชว์ให้ผู้เล่นเราดูได้เลยนะให้ผู้เล่นเราแบบว่าไอ้คุณอยากจะไปที่ไหนเนี่ยหมู่บ้านเป็นอย่างนี้เนี่ยก็โชว์ให้เราให้โชว์ให้ผู้เล่นดูได้ แล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็น map ภูมิประเทศนะอุ้ยใหญ่มากเลย ชิปนี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ เนี่ยมี Never Winter Wood หมู่บ้าน Never Winter เมืองนะเป็นเมือง แล้วก็หมู่บ้านพาดาลินนี่นะ เมือง มี Ice Peak มี Sword Mountain เนี่ยมีทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้ให้ยื่นผู้เล่นได้เนี่ยคือในหนังสือของ Adventure เนี่ยหนังสือผจญภัยเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะ แต่นี่คือเหมือนว่าเราเอาไว้ให้ยื่นให้ผู้เล่นเราดูเราเข้าใจได้ง่ายๆนะ นี่นะประมาณนี้การเดินทางกี่ไมล์ไม่กี่ไมล์เนี่ยก็จะมี ช่องบอกในช่องแบบช่อง hex นะช่องหกเหลี่ยมเนี่ยก็จะมีบอกหนึ่งช่องเท่ากับ5ไมล์อะไรประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ map เดี๋ยวก็จะมีแผ่น character ไม่ใช่ A4 ธรรมดานะครับแต่เป็นแบบกระดาษด้านนะ แข็งๆด้านๆเลยเนี่ยนะ กระดาษดีมี character sheet มาให้ทั้งหมดกี่แผ่นนะมีหน้าหลัง ด้านหน้าก็เนี่ยทั่วไปอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ความสามารถอาวุธ อะไรพวกนี้พื้นหลัง แล้วก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสมบัติที่เราเก็บได้เนี่ยมี ต่างๆนะ ด้านหลังหน้าหลัง มีทั้งหมดกี่แผ่นไหนซิ เนี่ยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่ายังไงเราก็ ปริ้นเอามาเองได้นะแล้วก็ปริ้นอ่านปึ๊บ หนึ่งสอง สามสี่เอามีทั้งหมดหกแผ่นเลยนะครับ ทั้งหกแผ่น อาจจะเล่นสูงสุดได้หกหกเจ็ดคนนะแต่ว่า มันแนะนำว่า DM เนี่ย DM เริ่มต้นเนี่ย ประมาณผู้เล่นประมาณ1ถึง5คนเนี่ยคือกำลังเยอะสุดนะครับ ถ้าผู้เล่นหกคนเนี่ย อาจจะเยอะไปแล้วก็คุมยากนะ อันนี้คือแนะนำของพวกนี้ก่อน แล้วก็จะมีลูกเต๋าให้นะครับ นี่เป็นลูกเต๋าผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ถุงไหมนะแต่ผมเอาถุงมาใส่เองอะผมไม่แน่ใจอันนี้ ก็จะมีลูกเต๋าอะไรบ้าง ลูกเต๋าครบเลยนะครับ ครบทุกรูปแบบสำหรับการเล่น D&D นะ โอเคคิดปุ๊บ ก็จะมีลูกเต๋า D6 นะครับ ก็คือเต๋าหกหน้านะให้ทั้งหมดสี่ลูก นี่ตีลูกนะอาจจะเป็นอาวุธของแต่ละคนนะส่วนใหญ่อาวุธ ก็จะใช้ damage 1d6 บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะใช้เยอะหน่อยแล้วก็จะแจกจ่ายคนละลูกเลยคนที่ใช้แล้วก็ 1d3 1d3 มาแก้ไหม 1d4 อะไรวะเนี่ยมีทั้งหมด4หน้าเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอะไรวะเนี่ย ทำไมไปจำ D3 แล้วก็ 1d4 1d6 แล้วก็ 1d8 นะครับนี่ 1d8 เป็นเหมือนคริสตัลนะ สวยเลยนะครับ 1d8 มีทั้งหมด8หน้านะ1จนถึง8นั่นเองนะครับนี่คือ 1d8 มี1ลูก ปึ๊บปึ๊บแล้วก็อะไรอีก 1d10 ไหม 1d10 ปึ๊บนี่นะครับ 1d10 1d10 จะมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือ 1d10 แบบ ถึงหลักร้อยนะก็คือตั้งแต่10จนถึง100แล้วก็ 1d10 แบบ1จนถึง10นะนี่ ถ้าอยากให้ทำตั้งแต่0ถึง100เนี่ยแล้วก็ทอย 1d10 2แบบเนี้ย2ลูกนะ เพื่อทำจนถึงหลักร้อยนี่คือ1d10 ทั้งหมด2ลูกก็คือครบนะครับอาจจะไม่ได้ใช้หรอก มีโอกาสได้ใช้น่าจะน้อยแต่ก็มีมาให้เราครบนะ ต่อไป 1d12 นี่นะครับ 1d12 1ลูก 1d12 1ลูกนะ 1d12 นี่นะ เอามาใช้เหมือนกันแล้วก็สุดท้าย สำคัญที่สุด D20 D20 ทั้งหมด2ลูกนะครับเอาไว้ทอยพวก advantage disadvantage พวกนี้ disadvantage advantage คืออะไรก็สามารถอ่านได้ในกฎ rulebook เบื้องต้นของ Essential Kit ได้เลยนะครับคือมาอธิบายหมดแล้วครบทุกอย่างเลย แล้วก็ต่อไป กล่อง Essential Kit ในนี้มีอะไรคือจริงแล้วมันจะมาแผ่นเป็นแผ่นปุกระดาษปุก่อนนะ นี่ปึ๊บ มันก็จะมีรายละเอียดให้ครับให้เราแบบยื่นให้กับผู้เล่นได้นะอย่างนี้อ่ะ Combat มีอะไรบ้างมันก็จะอธิบายเลยดีนะก็อาจจะแบบเผื่อผู้เล่นจำไม่ได้หรือผู้เล่นสงสัยเนี่ยก็ยื่นนี้เขาได้นะแต่เป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าลำบากไม่ชอบภาษาอังกฤษหรืออะไรก็อาจจะลำบากหน่อยนะแต่คำมันไม่ยากนะอย่างที่บอก Initiative เนี่ยลำดับที่1ลำดับที่2เนี่ยเพื่อการง่ายในการจดจำอะไรเงี้ยอาจจะยื่นให้ผู้เล่นไปเลยให้เราจำได้นะ มีให้ครบเลยนะครับเนี่ยเรื่องสถานะอะไรพวกนี้สามารถเอาพวกนี้ให้ผู้เล่นได้นะ Magic Item เนี่ย Magic Item มีอะไรบ้างเนี่ย item พวก potion พวก ประดับอาวุธอะไรพวกเนี้ยที่เป็น item พิเศษเนี่ยไม่ผู้เล่นหมดเนี่ยก็สามารถยื่นให้ผู้เล่นได้นะไว้ใช้ได้คือง่ายเลยนะ แบบเอาความครบจริงๆเลย Magic Item มีเยอะมากเยอะเลยนะตุ๊ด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  ไปมีอะไรอีก Magic Item มีนี่ NPC ครับชาวบ้าน NPC นี่ เป็นอะไรกับ generate ชาวบ้านเขาก็มี preset พวกนี้ให้เนี่ยเด็กอะไรพวกนี้ ชึบชึบนี่ประมาณนี้นะพวกชาวบ้านแล้วก็สุดท้าย มี quest เป็น quest ครับนี่ นี่ quest นะก็คือเนี่ย คือเหมือนตามเรื่องแล้วก็เป็นพวกนักผจญภัยผจญภัยก็จะมีกระดาน quest ใช่ไหมแล้วก็เอาเดี๋ยวยื่นเนี่ยให้เขาโชว์ให้เขาดูเนี่ยมี quest อะไรบ้าง quest ทำอะไร ให้ผู้เล่นรู้แค่นี้นะใน quest หรือเราจะอธิบายเล่าในหนังสือมันก็บอกไว้นะแล้วก็จะ อ่านหรือว่าเล่า ให้ฟังก็ได้นะฮะอันนี้เพื่อความง่ายความสะดวกนะแปะยื่นให้เขาดูเลย ง่ายดีนะ นี่มีประมาณนี้นะ สำหรับ ตัวของ Essential Kit กล่องนี้ แล้วก็จากสุดท้ายที่ต้องแนะนำแน่นอนก็คือ DM Screen สำหรับ DM Screen ก็คือนี่นั่นเองคือ เป็น DM Screen แบบกระดาษแข็งนะครับไม่ใช่แบบ เหมือนพวกปกหนังสือหนาๆเหมือนพวก DM ที่ขายแยก DM Screen ที่ขายแยกนะ แต่ใช้งานได้แน่นอนครับ ข้างในก็จะมี เรื่อง Combat นี่ตรงนี้ใน Combat เผื่อแบบว่าเราเป็น DM หน้าใหม่เรายังจำไม่ได้เลยว่า Combat มันมีอะไรบ้างใน Action ใน Combat เนี่ยมี Attack จ่ายคาถาล่าคาถา Dash อะไรพวกเนี้ยนี่พวกนี้ก็จะมีอธิบายนะครับ ซึ่งในกฎ rulebook ก็จะมีอธิบายแล้วนะ แต่ว่าเราเป็น DM เผื่อลืม แล้วก็เขาก็จะมีอธิบายไว้ด้วยเนี่ย การกระโดดไกล การกระโดดสูง พวกนี้เนี่ยสถานะผิดปกติ ชึบ Setting DC ความยาก ความง่าย damage ต่อเลเวลต่างๆนะครับ มีบอกหมดเลยนะเนี่ยมีเรื่องเกราะให้ AC เท่าไหร่ ใส่เกราะนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย มีเรื่องskill มีเรื่อง skill นี้บอกนะใน character sheet แล้วก็มีเรื่องอาหารน้ำนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยก็จะมีบอกราคานะ อย่าง1 SP ซึ่งในกฎอย่างที่บอกครับบอกซ้ำทุกคือในกฎทุกอย่างมีบอกในกฎแล้วนั่นเองนะอ่ะมาดูศิลปะดีกว่า ปึ๊บ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เนี่ย dwarf elf อะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันนะ guardian นักผจญภัยเนี่ยมี bard เอสาเนี่ยแล้วก็ไปผจญภัยนี่ประมาณนี้นะ มันใหญ่มาก นี่คือ ตั้งใช้งานได้นะไม่มีปัญหาเลยนะ อ๋อแล้วก็มีบอกขนาด monster ด้วย Essential Kit ถือว่า คุ้มค่า คุ้มราคาที่สุดเลยนะครับ ให้ครบทุกอย่างเลย มีอุปกรณ์ครบ ครบทุกอย่างเลยจริงๆสำหรับการเล่น Dungeons and Dragons เนี่ยแล้วก็กฎเบื้องต้นพื้นฐานก็มีครบแล้ว ในราคาแค่ไม่ถึงหลักพันนะ800 900 ประมาณนี้ สำหรับ Essential Kit กล่องนี้นะครับ ก็ มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Essential Kit จะรีวิวอะไรต่อไปก็ ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ